ว่านนั่นห้วยหลวงตะกี้เนาะ
อืม
ของคนนึงไปไล่พุ่นเนาะ
ห้วยหลวงหนอง
มันก็
มันต้องมา
ซ้อนี่
มันก็สิเรียนมานี่เนาะ
อยู่แล้ว เออ
ข่อยว่านลงไปข่อยข่อยแหขึ้นบ่ได้ปลาปลานี่มันหลายเนาะว่านลงไปน้ำท่วมหัวยันมือเนาะ
ว่าต้องใจฮ้อนเด้อใจเย็นเด้อ
ปึ้งมีว่ะ
ไปได้ลูกพี่
บอกไป
เป็นยังไง
บ่รู้
บ่รู้
บอกไปดอนมาเอาแหให้
เนี่ย
โอ้นี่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 
คำ
ปลานิ่นแม่สิแม่
คำคำของเซียนเขาว่าบ่รู้นี่
ยังมารู้คำคำ
ปลานิ่นแม่สิแม่ยี่สิบกว่าแม่แม่บอกไปดอนลงไปต้มให้ข่อย
บ่รู้นี่ เอ้าคือบ่ขึ้นละบาดนี่ อืมหายละบาดนี่
บ่ เพราะว่าเพราะว่ามันตุ่มหัวจอแล้ว
แม่นแม่น
ตุ่มหัวจอแล้ว โอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้ยเนาะเปลี่ยนเลย นี่คำตอบบ่ได้
ให้คำตอบบ่ได้
แม่น
นี่คำตอบของเซียนเขาว่าบ่รู้
แต่ว่าเฮาจะ จักกินมันบ่รู้ว่า
ว่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เซียนงงแล้วเซียนงงแล้ว
ฟังฟังบ่เข้าใจเลยนี่
เซียนงงแล้วจะเอาขึ้นทางใดแหมเซียนมา
ฟังบ่เข้าใจ
เออ
ต้มกอดเลย
จักจะเอาไปทางใดแหม
ต้มกอดเลย
กวายในเงียงอีพ่อ
กอดบ่ได้ปลาดุก
ไปผู้ใดบ่
กวายในเงียง
ป่าเงียงเนาะ
ตั้งแต่เช้าวังหันมันก็ยังยันเงียงมันอยู่
แต่ขนาดยางซื่อๆมันก็เงียง
ผู้สิเป่าก็สิเป่าไว้ต้องพวกเนาะ
พุ่นน่ะ
เอามีมีน้ำไหมเฮ้ยเจ้านี่
ฮะ
มีหัวน้ำไหมมี
ก็มีแต่บ่ปานใด
นี่แหล้วเพราะปานนั้นล่ะมันบ่ถึงยามมัน
ต้องว่าเดือนหน้าบ่
อีกจักเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งบ่เห็นนะเห็นห้างบักใหญ่อยู่ว่าสิว่า
ครับ อืม
อยู่ไส
หน้าน่ะ
เด้
อีกจักเดือนหนึ่ง
อืม
มีหน้านั่นน่ะพอดีเอาอ่ะ
นี่หน้าบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวมีหน้าจะเอาอยู่ ห้างบักใหญ่
โอ้เซียน
เอาไว้
ขึ้นบ่ได้ได้อยู่เซียน
เอาไว้
ว่าเนี่ยก็ว่าเด้อ
รถไถ
ว่าไหนก็ว่าเด้อติ
มามา
ว่าไม่ละ
เออว่าเฮ็ดจังไดคันนี้ไปซอยบ่
เออ มันมีตัวใหญ่ ลงอีกแล้วเซียน
เดี๋ยว
มันแสดงว่ามันอันนี้ครับเอง
มันเอาไว้
แสดงว่า
เออ
แสดงว่าปลา
อืม
ปลาหลายตัวนะหั่น
ปลาหลายซั่น
ปลาหลายตัวนะ
บ่ซั่นเอาขึ้นได้แล้วนี่
แล้วมองนี่มันเปลี่ยนอีกซ้ำ
แม่น
ไม่บ่หลาย
บ่บ่ซั่นเอาขึ้นได้แล้วนี่ เออ
เอา
เอาบาดนี้
เอา
มาบาดนี้
เอา
ต่อมสุดแล้วนี่
เศร้าติเลยนี่
เศร้าติแล้ว
เศร้าติเลยแต่ว่า จักสิจอดมาจอดรู้ๆกัน
เออ
นั่นล่ะเฮ็ดจังได
ดึง
เอาหาไปแล้ว
เอาตี
ไอ
เอาตีมันไป้
บาดนี้
เอาตีมันไป
เดี๋ยวเดี๋ยว คืนกันมากกว่า
จักเสียวขึ้นได้บ่ขึ้นได้บาดนี้ซอยกันซอยกันไอ้เสียง
เอามันไหม
ซอยกันซอยกันซอยกันซอย
มันไม่ได้ไหม
มันหนักมันหนักเด้อ
กันเอาจักเสียวขึ้นได้บ่ได้ พูดอ่ะทั้งไตพูดอ่ะบาดนี้ไม่
เดินไปเลย
เดี๋ยวค่อยๆขึ้นมา
เดินไปเดินไป
ไม่
เดินไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบเซียนบอก
มันเข้าตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าลากขึ้นสิถึงตีนกัน
ถึงไหมพี่ถึงไหมพี่ เออ
มันมันจะตาย
ไม่มีคำตอบเลยเซียนบอกไอ
โอ้ยซ้ำหนึ่งมันมีคำตอบ
้
ถ่ายถือข้อหนึ่งส่งให้บัด
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นเซียนบอกว่ามีคำตอบเลยครับนี่
อุ้ยหนาว